เขาบอกว่า map นี้เนี่ยมีเด็กให้ช่วยเป็นพันคนเลยทุกคน และบอกกันนะคะว่าแจ๊ดเอาอาชีพนักมวยมาทุกคนดูนี่นะ ตั้งการ์ด เตรียมต่อยโชว์ <laughs> อะไรแบบเนี้ยก่อนเราจะไปช่วยเด็กนะครับทุกคนเราต้องวอร์มร่างกายก่อนโชว์โอ้ อุ้ย โหดนะเนี่ย โชว์โอ้โห พระเจ้าเฮ้ยไอ้กวางออกไปเดี๋ยวต่อยให้ดิเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะยิ่งเงาห้าอยู่นะและแล้วก็ได้เวลาอันสมควรนะทุกคนเราไปหาเด็กคนแรกกันดีกว่าเด็กไดโนโอ้แปดร้อยเมตรอย่างไกลอะไรวะเนี่ยจะบ้าและแล้วเราก็มาถึงที่ช่วยเด็กแล้วนะทุกคนมีหมาไอโบอยู่ด้วยมา เตรียมหมัด โหแล้วดูเลือดเราดิกว่าจะถึงนี่คือเลือดหายไปเยอะมากอะ เอาไงวะเนี่ยมันต่อยเถอะได้ปะวะ วันพันแมนโบ โอ้ยจะบ้ามาไอโบขอแก้มือใหม่ไอ้นี่อะไรอะไรให้หมาดำมันเหลือทั้งสี่ตัวเนี่ยคืออย่างว่ามันต่อยเธอบอกมันต่อยเยอะได้ปะวะ ลองลากดูไหม อ๋อมานี่มานี่มานี่ โบโบโบตามมาโบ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 โอ้โห โบ โบ โบโบตามมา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 เออโบตามมาโบตามมาตามมาเอาโบโง่จังวะเพื่อนหล่อนโง่จังเลยมานี่มาฉันเข้ามาเองก็ได้มา เออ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  เออยังไงยังไงยังไงไม่กัดหรอไม่กัดหรอกัดไหมกัดไหมไม่ยอมกัดหรอหือเด็กเอ้ยเด็กดีต้องโอ้โห พระเจ้าเราจะเก็บยังไงให้หมดแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ ในห้องมีไหมเนี่ย คือแบบโอ้ ขอเข้าห้องหน่อยขอเข้าหน่อยขอเข้าหน่อย โอ้ ขวางอีกโอ้ยขอเดินหน่อยขอเดินหน่อยโอ้โห โอ้ โอ้ โอ้จะเก็บยังไงล่ะเนี่ยโอ้โห ไอ้กวางมันค้ามนุษย์แล้วเนี่ยไอ้กวางเนี่ยโอ้ยโห พระเจ้า โอ้โหโอ้โห โอ้ใช้เวลาประมาณชาติครึ่งนะในการเก็บ กี่ตัวเนี่ยสามสี่ ห้าหกคือตอนเนี้ยทุกคน คือกดจนแบบ เมื่อยมือมากโอ้โหจะเก็บได้เนี่ยทีละสิบตัวทีละทีละสิบคนคือแบบโอ้ โอ้ โอ้ยากเย็นเหลือเกินแล้วก่อนจะกลับบ้านอีกโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดกล้วย ไอ้ไดโนไอ้กวางจับใครมาเนี่ยเยอะไปหมดเดี๋ยวโอ้เจ้าล่าแม่อ่ะไอ้เจ้าหนูเอ้ย ลงมา ลงมาโอ้โห โอ้โห โอ้โอ้โอ้ดูขี่คอด้วยไปที่เดียวกันด้วยอ่ะ ไปไหนโอ้วางเต็นท์โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยซ้อนกันฉ่ำเลยโอ้โหโอ้โหขึ้นรัว ขึ้นรัว โอ้โห แล้วก่อนจะขนมาหมดทุกคน ขิดแน่นอนเอาดีฉันจะเอาพวกเธอกลับไปยังไงดีเนาะ จะล่าแบ้ โอ้แคมป์ฉัน เป็นสนามเด็กเล่นไปแล้ว สนามเด็กเล่นอะเล่นเลยลูก คือกวางเนี่ยเขาทำธุรกิจปะเนี่ย ธุรกิจนำเข้าเด็ก คือกวางเอ้ยหนูเก็บสะสมมาทำไม หนูเก็บตุนอาหารแล้วลูกเยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้จะช่วยยังไงไหวแล้วเนี่ยโอ้โห จับโยนลาวาให้หมดเลยได้ไหมเนี่ยลำไยว่ะอืมสนามเด็กเล่นน้องแจ๊ด อืมบ้านฉัน เป็นที่แบบว่าส่งเคราะห์เด็กไปแล้วโอ้ เด็กเยอะเกิน เยอะไปหมดโอ้จะบ้าตายทุกคน แล้วดูเด็กเราตอนนี้ โอ้ย โอ้ยกระตุกหมดแล้วเนี่ยโอ้โห มันเยอะเกินแก จะโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย ดูตัวนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร ไอ้หนูทำอะไรกัน โอ้ อันนี้ลงดินไปแล้ว เผลอแป๊บเดียวลงดินกันหมดแล้วเนี่ยคืองี้นะ ใครจะกล้าเข้าบ้าน สภาพเด็ก ดูเด็กก่อน โอ้ยเนาะ ใครอยากจะเข้าบ้าน คือ เด็กเด็กคือลอยขึ้นโอ้โหลอยขึ้นฟ้าไปแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ พระเจ้า บ้านฉันเต็มไปด้วยเด็กปีศาจเด็ก เยอะมากเยอะโอ้โห แม่จ๋าโอ้โอ้ยมีอีกคือตอนนี้คือเด็กมันบั๊กกันหมดแล้วเนี่ยคือแบบทุกคนดูดิมันเยอะแบบมหาศาลเลยคือมันมาเรื่อยๆเลยเนี่ยคือเราเอามาวางมาวางแบบรัวๆใช่ไหมมันเหมือนบั๊กอะพอมันกางเต็นท์คือแบบเละเทะไปหมดเลยเนี่ยทุกคนดูดิ ลอยอย่างกับมีพลังจิตโอ้โอ้มาแล้วนี่ไงเห็นปะ เห็นไหม มันจะค่อยๆกางเต็นท์แล้วก็ลอยขึ้นไปหมดเลยเนี่ยคือแบบอะไรเนี่ยนี่มันที่ไหนเนี่ย โอ้ข้างบนฟ้าโอ้โห นี่มันคือนกนางแอ่นหรือเปล่าเนี่ย เยอะไปหมดน่าแต่คิดแล้วก็สงสัย ว่า น้องจะบินไปไหนกันเนาะน้องคือติดปีกบินหาผัวกันฉ่ำเลยเนี่ยไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร จงบินไปให้ถึงฝันแค่นั้นพออุ้ยเขาจะไม่หนูเอาอันเดี๋ยวนะอันนี้บินด้วยได้ไงเนี่ยหนู บินของเขาทำไมเนี่ยเป็นไรเอ่ยคือตอนนี้น้องกระเด็นออกมาข้างนอกเอาติ้วเอาติ้วน้องเติ้วน้องเติ้วเอานี้น้องมุดดิน โอ้โห แต่ละคนโอ้โอ้ โอ้น้องโอ้ โอ้น้องเอ้ย ไปไหนกันแล้วนะโอ้ กระจายออกนอกเต็นท์เลยตอนนี้บัว ผีหลอกตอนนี้กวางไม่น่ากลัวแล้วกลัวเด็ก เด็กน่ากลัวกวางอีกตอนนี้โอ้ยกวางเอ้ยมาเอามันไปหน่อยกวางอยู่ไหนมาเอาเด็กไปหน่อยช่วยด้วยกวางกวางกวางช่วยด้วยคือตอนนี้ตอนเช้าแล้วนะฮะทุกคนโอ้โหเด็กคูณเก้าร้อยโอ้ โอ้เกิดที่ผ่านอ่ะโอ้โห โอ้โห จากคนที่สี่สิบกว่า ประมาณที่แบบว่า เก้าร้อยกว่าโอบาไปแล้วเนี่ย โหเราไม่อยากคิดเลยเด็กคนที่สองจะขนาดไหนวะเนี่ย คนที่สอง เด็กคาเค้นอยู่ตรงนู้น ไปดูกันหน่อยไหมทุกคนคือทุกคนตอนเนี้ยมันบั๊กจนบอกว่าเวลามันไม่เช้าเนี่ยเวลาเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์เลยอะ คือบั๊กไปแล้วอะเด็กเยอะเกินอะ เออ ไหนวะ ถ้ามันที่สอง ซ้ายมือเออ เดี๋ยวนะ โอ้ยมันจะเข้าไปเลยด้วยซ้ำ เดี๋ยว แค่ข้างนอกแล้วเนี่ย คือเอางี้นะ ใครไหวไปก่อนเลยค่ะกูไม่ไหวละกลับแล้วไม่ได้เลยค่ะเยอะเกินแค่นี้คือแบบโอ้โหทุกคนดูเมื่อกี้แค่ข้างนอกนะถ้าข้างในเนี่ยจะขนาดไหนวะ ไม่เอาอ่ะกลัว กลัวความระเบิดไหนๆก็ไหนๆทุกคนเราลองมา test damage กับช้างแมมมอสบ้างไหม One Punch Man อู้อู้แรงนะแรงนะแรงนะแต่แต่ cooldown นานมากเดี๋ยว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 โอ๊ย เออ เออ ต่อยนะเขาต่อยนะทำไมเลือดมันเพิ่มล่ะอู้อู้เจ็บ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 ไม่เอาไปแล้วไปแล้วกลัวกลัวคือ damage มันไม่แรงอ่ะมันแรงแหละแต่แค่ว่ามันช้ากวางอ่ะน่าจะเก่งกว่านะคะทุกคนอันนี้คือแบบแรงพอกับกวางแหละแต่แค่ว่ามันช้ากว่าเยอะเลยเนาะโอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่า <laughs> ประมาณนี้ดีกว่านะทุกคนเพราะว่าเด็กเยอะมากเลย แบบนี้แบบมีแต่แปลกๆอ่ะดูดิ อะไรเดีย ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับทุกคนพิมพ์บอกกันได้นะแล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยอยากให้แจ๊สทำอะไรพิมพ์บอกกันได้นะแต่ว่าเอางี้นะ ทำไงกับเด็กดีอะ ทุกคน หัวจะปวดจะบ้า